เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วงนี้มีกิจกรรมสายฟรี คนไหนไม่อยากพลาดก็ดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวพี่อัปเดตให้ฟัง มันจะอยู่ในแคมเปญผู้พิทักษ์รัตติกาลอันนี้นะครับผม เพิ่งมาใหม่วันนี้เลยนะครับ ก็เริ่มจากล็อกอินให้ครบ ห้าถึงสิบ วันก็จะรับทางด้านตั๋ว diamond สามใบนะครับผม ประมาณนี้ และก็ยังมีภารกิจสะสมโทเค็นเพื่อปลดล็อกขั้นเพื่อรับตัวละครใหม่อย่างออสการ์ตัวนี้ไปเล่นถาวรกันเลยนะครับผมนะฮะตัวที่เทพที่สุดในบรรดาตอนนี้นะครับผมไม่เอาไม่ได้แล้ว และถ้าปลดล็อกจน หกร้อยห้าสิบ ก็จะได้ทางด้านไอวอลแบบนี้กันเลยนะครับผมเท่มาก และสำหรับใครที่ต้องการหาโทเค็นก็กดมาที่รูปแมวตะมุตะมิตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นภารกิจให้เราทำแบบนี้ง่ายๆกันเลยนะครับผมสนใจทำภารกิจไหนก็กดเข้าไปที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะเด้งไปที่หน้าทำภารกิจแบบอัตโนมัตินะครับผมง่ายๆแบบนี้กันเลยนะครับ ไม่ยากหรอกนะผมอะไรก็ช่างมันต้องง่ายอะครับผม เฮ้ยยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ ขึ้นไปก็ได้รับทางด้านชุดหนวดปืนทอมสันและก็ skill วิ่งนะครับผมและ สามถึงสี่ กล่องสิ้นใจรัตติกาลมันคืออะไรวะ ห้าถึงสิบเอ็ด รถสปอร์ตแสงทะเลทราย โอ้โห ดีฟมันเลย สิบถึงสิบเอ็ด เกียวแสงทะเลทรายกับตั๋ว diamond ดำส่วนในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สกายบอร์ดรัตติกาล และก็ยังสะสมโทเค็นกันไปได้เรื่อยๆ ตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ กันเลยนะครับผม ยาวๆกันเลย โอเคครับ ประมาณนี้อุตส่าห์พากย์ซะเหนื่อย ใครที่ให้กำลังใจได้ก็ขอคนนั้นหนึ่งหัวใจ ก่อนที่จากคลิปนี้ไปนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการอัปเดตสิ่งดีๆแบบนี้ ใครไม่กดใจแสดงว่าคนบาปนะครับ ก็ใจร้ายด้วยไอ้หนูเฮ้ยพี่อยากได้หัวใจมากๆเลยหนู ขอคนหนึ่งใจนะครับ กดติดตามไปด้วยเดี๋ยวอัปเดตใหม่ๆอะไรมาให้อีกนะครับผม โอเคครับ กับพี่ราชาโอแดง Lon BX นะครับผม กูสบายบาย เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม